ต่อที่นี้ไปขอทัาน์นาลัยโปรดสดับมหาปฏิปัฏานาสูตรซึ่งเป็นเครื่องปฏิบัติให้ยึดไว้เป็นหลักใหญ่ที่จะต้องปฏิบัติต่อไปในเรื่องขณวสีที่ประช,ชาเกาให่กล่าวตามพระบาลีว่าปุณะจัปรังพิกเวีพิโก้เสยะท้าปิแล้วก็ปัดเซยะเซลีรัง ผมขอว่าตอนนี้ความก็มีว่าดูก่อนพิสูทั้ทหนไยข้ออื่นยังมีอยู่อีกพิสูเหมือนก็ว่าจะพึงเห็นสรีระคือซาาศพที่เขาทิ้งแล้วในป่าชาตายแล้ววันหนึ่งหรือว่าตายแล้วสองวันหรือว่าตายแล้วสามวันอันขึ้นพองอืดมีสีเขียวหน่าเกลียด เป็นสลีระที่มีน้ำเหลืองไหลหน่าเกลียดเธอก็อน้อมเข้ามาสู่กายนิวาถึงแม้ว่าร่างกายของเรานี้ก็เป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาคงไม่เป็นอย่างอื่นไปได้จะต้องเป็นอย่างนี้ไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้ และด้กล na ่าวต่อไปว่าพิสุย่อมพิจารณาหิ้งกายในกายเป็นไปในกายบ้างย่อมพิจารณาหิ้งกายเป็นไปภายนอกเป็นภายนอกบ้างย่อมพิจารณาหิ้งกายในกายทั้งภายในทั้งภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้าง ย่อมเห็จะานาัยธรรมดาือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในกายบ้างก็หรือว่ากายนี้มีอยู่ก็เข,เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าเกิดเท่านั้นก็เพียงแต่สักว่าเป็นที่รู้เพียงแต่สักว่าเป็นที่อาศัยระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยนี่ท่านว่าอย่างนี้ สาหรับข้อหลังเป็นวิปาาัสนาญาณเป็นอันสรุปรวบรวงใจความสั้นๆว่าท่านให้พิจรารณาแห้งกายในแะหงกายนอกกายที่คือว่าคนตายที่ตายไปแล้วหนึ่งวันบ้างสองวันบ้างสามวันบ้างที่เขาทิ้งไว้ในประช้าแลิ่ขึ้นอืดบ้างแล้วก็ต่อมาท่านก็บอกว่า เป็นร่างกายที่ผู้แรงกายจิตกินบ้างเป็นผูงแรงกาเป็นร่างกายที่นกตะคุมจิตเคืงกินบ้างหมูสนักกัดกินบ้างหมูสนักจิงเจอกกัดกินบ้างหมูสัตว์ตัวเล็กๆต่างๆกัดกินบ้างนี่แตงกวาคืเรื่องพันนาว่าไอ้ร่างกายที่มันตายแล้วเนี่ยมันมีสภาพที่กำทิ้งไปอย่างนี้แล้วก็ว่าต่อไปว่า ที่เขาทิ้งไว้แล้วในป่าช้าที่เป็นร่างกระดูกยังมีเนื้อและเลือดติดอยู่บ้างยังมีเส้นเอน็นรัดรึงอยู่เอก็น้องเข้ามาสู่ในกายนี้ว่าเรื่อง,งกายนี้เัื่องกายนี้ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันใหกล่าวต่อไปอว่าหรือว่าร่างกายที่เขาทิ้งไว้แล้วในป่าช้าเป็นร่างกระดูก ที่เพื่อนไปวยเลือดแต่ปราศจ,จากเนือ้อยังมีเส้นเอ็นรัดรึงอยู่เธอก็น้อมเข้ามาสู่ในกายนี้ว่าร่างกายก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันหรือว่าท่านว่าต่อไปว่าที่เป็นรากซากศพที่เขาทิ้งไว้แล้วในประชาเป็นรากกระดูกที่ปราศจ,จากเนื้อและเลือดแล้วยังมีเส้นเอ็นรัดรึงอยู่ เท่ก็น,น้อมมาถึงกายเราว่าร่างกายร่างกายเราก็จะเป็นอย่างนั้นที่ในหนึ่งทิ้งกล่าว,ว่าหรือเป็นซาาศพที่เขาทิ้งไว้แล้วในป่าชาคือว่าเป็นท่อนกระดูกและปล่อยหลุดเป็นท่อนๆปราศจากเส้นเอน็นและริงแล้วกระจายทั่วไปตั้งทิศน้อยและทิศใหญ่นี่เป็นอันว่าท่านให้พิจารณาดูว่า ไอ้ร่างกายเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นสาระเป็นแกนสารผมขอสรุปสันส้นๆ <c oughs> เพราะว่าถ้าจะว่ากันไปจริงๆแล้วก็ก็รู้สึกว่ามันจะยาวเหยียดเมื่อร่างกายของเราที่เกิดมานี้อันนี้ถ้าพูดกันเรื่งศพที่ผมต้องนำพระบ,บาลีมากล่าวให้ท่านฟัง ก็ทั้งนี้ผมปรารถนาอยากจะยกตัวผมในฐานะเป็นพระพุทธเจ้าเสียเพราะว่าประเดี๋ยวท่านนนัหลายจะคิดว่านี่เป็นคําสอนของผมผมคือพระพุทธเจ้าเป็นผู้สอนท่านหากว่าท่านอย่ากคิดอย่างนี้เนะี่ยผมไม่มีความรู้สึกอะไรแต่ถ้าว่าบังเอิญผมมีความรู้สึกอย่างท่านคิดแบบนั้นผมก็เลยลงเอเวจี ฉะนั้นขอท่านก็จงอย่าคิดถ้าคิดว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ท่านขาดพุธทธรัตนะถือว่าขาดสรณนคมท่านที่เป็นพระอยู่ก็พ้นจากความเป็นพระที่เป็นเนนอยู่ก็พ้นจากความเป็นเนนเป็นอมบาสุกอมบาศิกาก็พ้นจากความเป็นอบุอบาสุกอมบาศิกา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิด <c oughs> เพราะว่าผมไม่ใช่พระพุทธเจา้าถ้าไปน,นั่งนึกว่าผมเป็นพระพุทธเจา้ามันก็แย่การนี้ตัวผมเองก็เหมือนกันคําแนะนําสั่งสอนท่านหลายที่แนะน,นํานี่ความจริงเป็นคําแนะนําสั่งสอนขององค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจา้าไม่ใช่คำแนะนําของผม ผมนำเอาของท่านมาแนะนำท่านอีกทีหนึ่งนั้นขอท่านหลายจงรับทราบว่าตามที่ต้องกลำวาลีมากล่าวให้ท่านฟังแปลกระท่อนกระแทนเพราะปัจจุบันท่านด่วน <c oughs> ตั้งนี้ก็เพราะว่าเพื่อเจ็บเรื่องคำที่มีความรู้สึกว่าผมสร้างธรรมะขึ้นมาเอง นี่เราก็มาพูดกันถึงเพื่อรรมาานข้อนี้ที่เรียกว่านวสีคือป่าช้าเก่าซากศพมีลักษณะเก้าอย่างถ้าเยาว,ว่ากันไปมันก็เหมือนกับของที่เราเคยเห็นคือคนตายหนึ่งวันบ้างคนตายสองวันบ้างคนตายสามวันบ้างคนตายขึ้นอืดมีน้ำเหลืองไหลแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นโชนมาทั้งกาย เมือ่อผลที่สุดอาการน้ำเหลืองไหลน้ำไหลไปหมดร่างกายก็โทมลงเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกมีกลิ่นแสงปรากฏต,ต่อไปหนังก็หมดเหลือแต่เส้นเอ็นรัดเรีงกระดูกเข้าไว้ต่อไปเส้นเอ็นก็หมดเหลือแต่กระดูกเป็นท่อนกระดูกยาวเหยียดเป็นรูปของกายกายมันจะได้กระดูกและในที่สุด อาการของกระดูกที่รัดรึงกันอยู่ต่อกันอยู่ก็ขาดตกไปเป็นชิ้นเป็นท่อนเลี่ยรายจะกระจมหายไปในพื้นปฐพีอาการอย่างนี้องค์สมเด็จพระชินาสีบรมศาสนดาสมมาสมพทุทธเจ้าทรงแนะนำว่าท่านนั้นหลายจงพิจารณาหิ้งกายในกายคือว่ารากายของเราเนี่ย ต่อไปมันก็มีสภาพอย่างนี้ในเมื่อสิ้นลมปราณแล้วเมื่อไรเมื่อธาตุสี่แตกความสามัคคีกันเมื่อไรร่างกายที่จัดว่าเป็นเร่างมันก็ต้องสลายตัวธาตุสีก็หมายถึงว่าธาตุดินธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำ ธาตุั้งสีนี่มันต้องสามารถคีมีการรวมตัวกัน <c oughs> ถ้าหากว่าธาตุั้งสียังมีกำลังสม่ำเสมอกันครบถ้วนบริบูรณ์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ร่างกายของบุคคลน,นั้นก็เป็นร่างกายที่มีอาการทรงตัวเป็นร่างกายที่ไม่มีโรคร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากความอ่อนแอ เรียกว่าเป็นร่างกายที่ไม่ต้องใช้ยารักษาโรคกินแต่อาหารก็พอทีนี้ร่างกายที่จะเป็นโรคก็คเพราะว่าธาตุสี่ธาตุดาธาตุหนึ่งมันหย่อนลงไปถ้าทตกไปลดตัวลงร่างกายก็ขาดความอบอุ่นเนือความอบอุ่นมีบ้างแต่ก็น้อยไปความนี้ก็ชักยุ่งความไม่สมบายกายไม่สมบายใจมันก็ปรากฏ หรือว่าธาตุน้ําน้อยลงไปธาตุดินธาตุไฟธาตุลมยังคงอยู่อย่างนี้ที่เขาต้องให้ยาทางแข็งหรือว่าให้น้าเกลือกันเพราะธาตุน้ํามันน้อยร่างกายมันก็สุดโทรมหมดกําลัง <c oughs> เป็นอันว่าถธา,ถา,ถาตุทั้งสี่ยังคุมกันอยู่เพียงใดร่างกายก็ทรงอยู่นี่สําหรับคนตายธาตุอะไรบันหายไปบ้าง อันดับแรกที่สุดท่านลมหายไปเมื่อท่านลมหายไปแล้วมันก็เหลือแะ่ทาาุไฟกท่านน้ำทาุดินลมเป็นเครื่องปลนเปลือให้ไฟติดถ้าหากว่าเราจะไปจุดไฟในที่อับที่ไม่มีลมผ่านไม่มีอากาศไฟก็จะไม่ติด เมื่อเข้าไปในถ้ำลึกๆเราถือไฟฉายเข้าไปซึ่งมันมีกระแสะไฟเกิดจากพลังงานของฐานไฟฉายเราก็ฉายไม่ติดเหมือนกันนี่ร่างกายนี่เหมือนกันท่านทานลมมันไม่มีแล้วทาาุไฟมันก็ลุกอยู่ไม่ได้ผลที่สุดทาานไฟมันก็สลายตัวจะเห็นว่าคนตายเมื่อสิ้นลมปราณและร่างกายเย็นชืด ธาตุไฟมันก็หมดเมื่อธาตุไฟมันหมดไปธาตุลมหมดไปหรือแตาธาตุน้ํากับธาตุดินขณะที่ธาตุลมยังอยู่ธาตุลมประคับประคองให้ไฟลุกมีความอบอ,อุอน่นทำดินให้รับความความแห้งความแกร่งพอสมควรพอที่จะต่อสู้กับธาตุน้ําได้ตอนนี้เมื่อธาตุลมหมดไฟธาตุไฟดับ ดินก็ไม่สามารถจะเทูซน้ำได้น้ำก็ละลายธาตุดินธาตุน้ำที่มีอยู่ในร่างกายละลายธาตุดินก็ได้กันเนื้อผลที่สุดธาตุดินถูกละลายมาก็กลายเป็นของเละหมดความแข็งน้ำก็ปูดตัวมามีอการเน่าเนื้อหนังมันก็เละไปหมดเนื่องธาตุดินเละสูน้ำไม่ได้ เมื่อธาตุดินธาตุาน้ำละลายดินยนเละออกมากลิ่นเหม็นก็ปรากฏน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่ขังอยู่ในร่างกายก็ขยายตัวไม่มีใครควบคุมเพราะดินไม่แข็งดินอ่อนเสร็จแล้วคุมน้ำไม่ได้น้ำก็ไหลออกมันไม่ไหลออกจากธนรวาลอย่างเดียวมันซึมออกทุกจุดของร่างกายแล้วก็เป็นน้ำสกปรก <c oughs> ในน้ำส่วนนี้มีมาจากไหนเราก็ต้องดูกันว่าน้ำนี่มันมาจากไหนได้ความสกปรกต่างๆนี่มันมาจากไหนมันมาหลังจากเราตายไปแล้วหรือมันอยู่ในร่างกายตั้งแต่สมัยที่เรามีชีวิตอยู่แล้วก่อนตายเมื่อพิจารณาไปแล้วก็จะทราบชัดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในมันมีอยู่แล้วในสมัยที่เราทรงชีวิตอยู่ เราเดินไปเดินมานั่งอยู่ทำงานอยู่บริหารอยู่มีความปรารถนาอยู่ในสิ่งทุกอย่างสิ่งสุขภกทั้งหลายเหล่านี้มันมีอยู่ในกายเราครบถ้วนบางอย่างที่มันหลั่งไหลออกมาที่วจาระปัสสาวะเราก็มีอาการังเกียร <c oughs> เลือดเป็นที่ปรารถนาของคนว่าเลือดดีแล้วร่างกายงามมีความแข็งแรง แต่เมื่อเลือดเราถูกมีดบาดด้นหน้ำต่ำเลือดไหลมานิดหนึ่งเราก็รังเกียจว่าเลือดสปกปรกนี่เป็นอันวา่าที่พระพุทธเจ้าก,กล่าวว่ามาดูซากศพแล้วก็จงมาดูว่าร่างกายของเรานี้มันก็มีสภาพอย่างนั้น พิจารณาเห็นเป็นของปฏิกรสัญญาว่าร่างกายสุกบรก็เรียกว่าสุภสัญญาคือจําได้ไว้เสมอว่าร่างกายแล้วเนี่ยสุกบรกเหมือนก็ทราบศพแบบนี้มันน่ารักตรงไหนและดูกายภายนอกก็คือกายของบุคคลอื่นว่ากายของบุคคลอื่นก็มีาการสุกบกเหมือนกัน เพราะนั้นว่าถ้าเราจะปรารถนาร่างกายเขาบุคคลอื่นเข้ามาประคับประคองก็ชื่อว่าเราต้องการประคับประคองซากศพที่เต็มไปด้วยความสุขปรกในเมื่อการมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ท่านคิดว่ามันเป็นของดีและของชั่ว เราก็มองเห็นกันชัดๆว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่ของดีมันเป็นของเลวมันสุกปรกทุกอย่างนี่พระพุทธเจ้าให้พิจารณาต่อไปว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีเต็มไปด้วยความสุกปรกไม่สะอาดเป็นสภาพเป็นซ่าสุกอย่างนี้ ที่มันเป็นอย่างนี้ได้ก็เพราะอะไรก็เพราะว่าอาศัยที่ร่างกายของเรานี่มันไม่เที่ยงมันมีการเคลื่อนตัวอย่าเป็นโยเป็นปกติคือมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปในที่สุดตามในตอนท้ายตอนนี้เป็นวิปัสนาญาณตอนต้นนี้เมื่อร่างกายสุขปรกอร่างกายเหมือนก็สะศพ ซากศพเนา่าชั้นใดร่างกายของเราก็เน่าเหมือนกันร่างกายของคนอื่นก็เน่าเหมือนกันก็ต่างคนต่างเนา่าแล้วเราก็จะไปรักคนเนา่าเราจะไปประครับประคองคนเนา่าหรือว่าเน่าตัวเน่ามันจะรักกันมันจะประครับประคองกันก็ช่างมันอย่งังไงเลอแต่ว่าจิตใจของท่านไม่ได้คิดนี่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่าน,นั้นมันเนา่า ที่เราปรารถนาเราเข้าใจว่ามันดีมันสะอาดมันสวยสดงดงามมีสวดอย่งดีเราคิดอย่างนี้ต่างหากเราไม่ได้คิดว่ามันเน่าถ้าเราคิดว่ามันเน่าเสร็จแล้วมันก็ไม่มีความรู้สึกอะไรอาการที่น่ารังเกียจมันก็ไม่มีมันก็อาการที่น่ารังเกียจมันก็จะมีขึ้นเราก็ไม่อยากจะระคับประคองมต้านี่เราไม่ได้เนก เราไม่ได้คิดคิดแต่ว,ว่ามันดีอยู่ตลอดเวลาท่านนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสรงแนะนําความจริงพระพุทธเจ้าไม่ได้เอาอะไรมาสอนเลยเอาของจริงที่มันมีอยู่ที่อารมณ์เรามันชอบฝืนความเป็นจริงมาสอนท่านพ,พูดกันแบบภาษาชาวบ,บ้านก็บอกว่านี่อย่างโง่ทึมทึกนักเลย ไอ้แบบโง่งเง่าเตาต,ตุนอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์จงมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันสปกปรกไอ้ซากศพที่เราเห็นก็คือร่างกายสภาพแบบเดียวกับเราแลาเราก็มีสภาพเป็นซากศพแบบนั้นร่างกายของบุคคลอื่นก็มีสภาพเป็นซากศพแบบนั้นทําไมจะต้องไปประครับประคองไปหลงไหลฝ่ายฝ,ฝัน และก็จงจำไว้ว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีมีสภาพเหมือนกันคือเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีการเสื่อมการสลายตัวไปในที่สุดเห็นคนเองเขาตายก็จงคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องตายมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปอันนี้ต้นท้ายนี่เป็นวิปัสนาญาณ ในเมื่อมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื Hi ่อมไปท้าว่ายังไงย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นภายในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นเป็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้างย่อมพิจารณาธรรมดาคือความเกิดขึ้นแล้วก็ความเสื่อมไปในกายบ้างนี่เป็นอันว่า ให้พิจารณาว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นธรรมดามันไม่ใช่ของผิดธรรมดาความเกิดขึ้นก็ดีความเสื่อมไปทั้งกายทั้งกายภายในกายเหมือนกายเราก็ดีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในกายภายนนอกคือกายขเขาบุคคลอื่นคนดี แล้วความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปทั้งกายทั้งกายภายในและกายภายนอกก็ดีนี่มันเป็นของธรรมดาในเมื่อเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นธรรมดาฉันั้นจะมีอะไรมาเป็นทุกข์นี่เราก็น้อมเข้ามาหาอริยสัจนี่พระพุทธเจ้าท่านเทศอริยสัจแต่เราฟังอย่างนี้บางทีไม่รู้หรือว่าไปอริยสัจ ฟังกันถุยไปก็ได้แล้วว่าบางท่านที่มีความฉลาดพอที่เรียกว่ามีบารมีดีคือมีบารมีสิบครบทวนมีเจรณะสิบห้าครบทวนมีที่บาทสี่ครบทวนถ้าว่าทั้งสามรายการนี้ครบทวนผมว่าผมไม่ต้องมานั่งสอนอีกแล้ว ไม่มีอะไรสอนนพวกท่านเป็นพระอริยเจ้าไปหมดแล้วแต่ว่าที่ยังมีการท่านนองอยู่เห็นนนเสียนิดนี่เสียน่อยตินั่นนิตินี่น่นดดนนอยไอ้นนทนไม่ดีนี่เสียนี่ความเลวมันยังมีอยู่มากในจิตเพราะจิตนี่ไม่ได้ยอมรับนับถือกฎของธรรมดาเลย ยังมีความทันลงอารมณ์จิตยังพ่อคูนไว่ต้อกินเล็พูดภาษาไทยไทยก็ได้ว่าความเลวยังเลยหัวอยู่นี่ไม่ได้ได่าใครนะพูดให้ฟังลดอารมณ์อย่างนั้นเสียว่าอะไรบ้างในโลกเนี่ยที่มันจะต้องทรงอยู่เป็นปกติธรรมดาของมันยอมรับหรือนับถืออย่างนั้นจะทำจิตให้มันดิ้นรนยิ่งเกินไป พิจรณาทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันเป็นของธรรมดานี่เราฟังกันมันหลายครั้งหลายเที่ยวแต่ก็ยังขาดสติสัมปจญญะยังขาดปัญญาเอาเวจีเป็นที่ไปเถอะเพราะว่าเขาไม่ฟังกันอย่างนี้เขาไปสวรรค์ได้ถ้าฟังอย่างนี้ยังไม่เข้าใจยังไม่รู้เรื่องยังตินน่นยังตินี่ยัง ถ้ายังติอยู่มากเพียงใดเรายังเลวมากเพียงนั้นแล้วก็ยังไม่รู้จักการไม่รู้จักสมัยไม่จากกาักราเพียงใดเราก็ยังเลวมากยงนั้นความเลวเป็นปัใจจัยให้ลงสู่อาายภูมิอริยสัจนี่ฟังกันทุกวันนะรู้หรือเปล่าว่าฟังอริยสัจไม่รู้นี่สำหรับมหาติปถานสูสรท่วัดนี้สอนมาสามรอบ แล้วก็ไปกินอากาศสอนกันมาไม่รู้เท่าไหร่ยาน,นิพานกลึกตั้งหลายรอบรธรรมฐานสี่สิบก็สอนกันมาสองสามรอบนางประตาจาราเข้าฟังกี่รอบฟังอะไรบ้างแล้วทำไมท่านจึงได้เป,าาเป็นพระอรหันต์แล้วก็เป็นผู้เลิศทันในด้านพระวิน,นัยแล้วเราฟังกันเท่าไหร่ทำไมจึงไม่ได้ รู้จักประมาณใจรู้จักประมาณตัวรู้จักการยับยั้งรู้จักมีสติสัมปชัญญะจำคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้คำว่าธรรมดาให้รู้จักธรรมดาไวา้เป็นปกติคนที่มีความวาุ่นวายติโนตินีน,นี่คนประเภทนี้ก็คือเป็นคนที่ไม่รู้จักธรรมดา คำว่าตินี่ผมไม่ได้หมายถึงใครนะทุกคนน่ะยังมีอะไรที่ต้องติอยู่ไหมว่านั่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ชอบใจของเรายังมีอยู่ไหมถ้ายังมีอยู่ก็เพิ่งทราบเบอกิเลสมันเลยหัวยอมรับนับเือกดกฎของธรรมดาเสียนนอกจากจริยาที่จะผิดเพื่อธรรมวินยัย ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นธรรมดาแบบนี้ถ้าจิตเรายอมรับนับถือกฎของธรรมดาอะไรมันมีมาก็ถือว่านั่นมันเป็นเรื่องของมันอย่างนั้นไม่ต้องไปติสิ่งใดที่แก้ไขไม่ได้อย่าไปแก้มันอย่าไปแก้ในสิ่งนั้นอย่าไปแก้ที่วัตถุย่าไปแก้ที่บุคคลมาแก้ที่ใจเราเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธรรมดาทำไมเราจริงจะต้องเดือดร้อน ทำไมเราจริงจะต้องดิน้นรนอารมณ์ของธรรมดาน,นี่เป็นอารมณ์ของโคตรภูยานเพืออารมณ์จิตที่จะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นประสดาบันเรื่องประสดาสิกิทาคานาคารหันฟังกันมาเยอะแต่เปล่ายัางอย่างที่ที่ที่ยังหนาอยู่มากๆจะมี บางท่านก็บางไปมากแล้วบางทัาบางท,บางทีบางลายก็ยิ่งฟังยิ่งหนาก็มีเมื่อไปที่หน้าสินา้นใดองค์สมเด็จพระสัมมาสมาัสมพุทธเจ้าสรงเล็ดเหนื่อยมามากปราธนาใจ้นคนมีความสุขรู้ข้อกฎธรรมดาแต่คนที่เห็นธรรมดากับหายากนี่จงจําให้ดีนะฟังไว้แล้วแล้วก็จงจําไว้ด้วยจงประพฤติปฏิบัติยับยั้งชั่งใจ จะเป็นคนช่างติช้างต่อช่างท่าติกติตัวเราตามที่พระพุทธเจ้าว่าอัตนายโยทยัตานังยงเตือนตนในตนเองกล่าวโทษโจทย์ความโชวของตนเองไม่เป็นปกติท่านกล่าวต่อไปว่าก็รู้ว่ากายนี้มีอยู่กายเข้าไปตั้งอยู่เชพาพ่อหน้าเจตือนั้นก็เพียงแต่สักตะว่าเป็นที่รู้ คือเพียงสัพท์ว่าเป็นที่รู้ธรรมดาของมันเป็นอย่างไรก็ช่างมอะไรไมันอยากจะแก่ก็แก่อยากจะป่วยก็เชิญป่วยมันอยากจะตายก็เชิญตายมันอยากจะเน่าก็เชิญเน่าร่างกายของใครที่เราปรารถนาก็ต้องไม่มีเพราะธรรมดามันเร็วถ้าว่าต่ออีกว่าก็เพียงแต่สัพท์ว่าเป็นที่อาศัยและเป็นที่ระลึกย่อมไม่ติดอยู่ในกายด้วย คือไม่ยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นพวกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราและสกายยะทิฏฐิเห็นไหมท่านสอนแบบนี้นะจำให้ดีจำแล้วก็พึทธประพฤติปฏิบัติแล้วก็ทำตัวให้ได้ด้วยอย่าสักต่ว่าฟังแล้ว่าสักต่ว่าได้ยินอย่าสักต่วาจำใช้ปัญญาคิดด้วยล้าตรดให้ได้ด้วย ท่านกล่าวต่อไปว่าแล้วก็ย่อมไม่ยึดถืออะไรๆไรในโลกด้วยก็ดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายพิสูจย่อมพิจารณาหิ้งกายในกายเลืองเงอยู่อย่างนี้เท่านี้พอถ้าพิจารณาหิ้งกายในกายเนืองเลืองอยู่อย่างนี้ก็ชืีอว่าจิตของท่านหมดจากอาสวะกิเลสเป็นสมุเทเฉตระหาน นั่นก็คือความเป็นพระหรันอาตศัทสำหรับการแนะนำกันในวันนี้มองดูกรมเวลากำหนดแล้วขบรรดาท่านหลายจงทรงกําลังใจของท่านให้ทรงอยู่ในคําสอนขององค์สมเด็จพระสมาสมพุบิเจ้าทั้งด้านสมถะและวิปัสสนาในด้านของมหาปฏิปทานนสูตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในนวสีจึงกว่าจถึงการเวลาสมควรของท่านสวัสดี